คนเชียงรายนี่ชอบออก กำลังกาย ไม่เหมือนผมครับ ผมเนี่ย กินแล้วนอน เนี่ยครับข้าวเหนียวหมูนะครับยี่สิบบาท เดี๋ยวเราก็ กินเลยครับ กิน นะครับ ก็สวัสดีเช้าๆนะครับเพื่อนๆเช้านี้ผมเองก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ พอดีขับรถเข้ามาในเมืองตอนเช้า รู้สึกว่าหิวข้าวนะครับ ก็เลย ขับรถเข้ามาก็เลยเจอ ร้านข้าวเหนียวหมูทอดร้านหนึ่งนะครับยี่สิบบาท ก็เลยลอง ลองลองซื้อมาชิมดูนะครับ ก็นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ สูงไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้นั่งโต๊ะ เนี่ย เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ กินครับกิน ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี กินราคาถูกไปก่อนครับ แต่ก็อร่อยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ อืม ตอนนี้ผมก็อยู่ นั่งกิน หมูทอดที่ สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ
เกาะลอยนะครับ นี่ครับ หมู ยี่สิบบาทได้เยอะครับได้เยอะมาก ปกติผม ผมจะเข้ามาซื้อ ร้านประจำผมจะอยู่ในเมืองนะครับ แต่ทีนี้พอดี ขับรถผ่านก็เลยลองชิมของป้าแกดูนะฮะ อร่อยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำกก นี่ครับ แม่น้ำกก ใกล้นี้ก็จะเป็นสะพานพญามังรายที่ผมไปรีวิววัน หลายวันก่อนนะฮะ กับก็เยอะครับ ข้าวก็เยอะ อร่อยดีฮะ ก็พูดคุยกันครับ วันก็พาเพื่อนๆไป วัด งำเมืองหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ วัดนี้ก็เป็นวัด เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนะครับของจังหวัดเชียงราย ก็จะมีคนเข้ามาออกกำลังกายตอนเช้าๆกันนะครับ คนเชียงรายนี่ชอบออก กำลังกาย ไม่เหมือนผมครับ ผมเนี่ย กินแล้วนอน บางทีมันก็เหนื่อย ก็เลยกินแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็ นั่งสักพักก็นอน แค่นั้นนะฮะ ครับ เห็นไหมฮะ อืม อร่อยดีครับ น่าจะเป็นหมู หมูทอดพริกแกง คิดถึงสมัยเด็ก ตอนเป็นเด็ก แม่ก็จะ ปั้นข้าวแล้วก็ เอาหมูใส่อย่างเงี้ยครับไม่แต่หมูก็ปลา แล้วก็ป้อนเราอย่างเงี้ยครับ ก็ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ กินเสร็จก็จะออกไปข้างนอก เดี๋ยวก็ พาเพื่อนๆอาจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดไหนวัดหนึ่งหรือที่ไหนที่หนึ่งในจังหวัดเชียงรายเนี่ยครับ นี่ยังไงก็ก็ผมขอตัวกินก่อนนะฮะ เดี๋ยวยังไง เจอกัน ยังไงแล้วก็เจอกันข้างนอกครับ อร่อยครับ อร่อย